สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ไป การงานการงานเริ่มจากการงานก่อนเลย อุ้ยการงานบางทีเหนื่อยล้าเออบางทีเหนื่อยล้าอยากจะยอมแพ้ แต่ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆสิ่งที่คุณจะต่อ เขาเรียกว่าจะเจอต่อจากนี้นะคะนะบางทีมันเหนื่อยมันหนักบางทีมันเหนื่อยมันหนักนะแต่หลังจากนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะจ๊ะหลังจากหลังจากนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะให้คุณอดทนสู้นิดนึงให้คุณอดทนสู้นิดนึงนะดอกบัวใกล้จะบานและดอกบัวใกล้จะบานและอนาคตภายภาคหน้าคุณจะสว่างสดใส วันนี้คุณอาจจะทำงานหนักเพื่ออะไรบางอย่างและบางอย่างที่คุณกำลังมองนั้นนะบางอย่างที่คุณกำลังมองนั้นมันจะสว่างสดใสสว่างสดใสมีอนาคตที่สวยงามนะเออมีอนาคตที่สวยงามนะจ๊ะนะการงานเสร็จการเงินต่อการงานเสร็จการเงินต่อนี่ ถ้าการงานดีการงานดีการเงินก็ดีการงานดีการเงินก็ดีนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สวยงามเอออนาคตก็ดีการเงินก็ดีนะเออการเงินการงานดีนะจ๊ะคนวันอาทิตย์การเงินการงานดีการเงินการงานความรักความรัก ความรักต่อจากนี้เออ แอบจะบอกว่าแอบจะบอกว่าคนที่มีคู่ระวังมีน้องน้อยเออคนที่มีคู่ระวังจะได้เบบี เออคนที่รอคนที่รอรอคอยเด็กน้อยเออเด็กน้อยกำลังจะมาเด็กน้อยกำลังจะมานะการเงินการงานความรักความรักพัฒนาต่อได้พัฒนาพัฒนาความรักต่อได้นะจ๊ะนะไม่ว่าจะงอแงไม่ว่าจะงอแงกันอย่างไรก็คือจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนี่แหละเออนะคะเขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนลิ้นกับฟันนะคะมันสามารถต่อไปได้เรื่อยๆนะเอออารมณ์แบบอิ่มหนำสำราญอะไรอย่างงี้เออแต่ระวังมีน้องแต่ระวังมีน้องนะการเงินการงานความรักอ่ะโชคลาภโชคลาภ อู้ โชคลาภจริงๆคุณแอบเป็นคนมีโชคลาภมีบุญวาสนานะคะเพียงแต่เราไม่เคยเบิกมาใช้อ่ะ เออเพียงแต่เราไม่เคยเบิกมาใช้นะคะลองสวดมนต์ไหว้พระลองสวดมนต์ไหว้พระนะคะเสร็จแล้วลองตั้งจิตให้เป็นสมาธิลองนิ่งๆเลยนะคะข้าพเจ้าชื่อขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ในวันนี้ขอผลบุญนี้จงส่งให้เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอเบิกบุญบารมีทรัพย์สินในอดีตชาติก็ดีนะคะปัจจุบันชาติก็ดีที่เคยทำไว้นะคะที่เคยกระทำไว้นะคะขอได้เบิกบุญมาช่วยเรื่องข้าพเจ้าจุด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  นะขอให้ข้าพเจ้ามีหนทางแก้ไขปัญหาจุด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 ขอให้สำเร็จโดยเร็ววันโดยเถิดอะไรลองพร่ำพรรณนาดูเออลองขอไปขอกับตัวเองนี่แหละเบิกบุญจากตัวเองในอดีตชาติที่ทำมานี่แหละนะเออลองดูนะคะอืมการเงินการงาน ความรักโชคลาภเสร็จแล้วอะอยากเตือนอะไรพ่ออยากเตือนอะไร โอ้พ่ออยากเตือนพลังภายในนะคะพ่ออยากให้เตือนเกี่ยวกับการใช้อารมณ์เกี่ยวกับพลังภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใจร้อนก็ดี อึดอัดอะไรก็ดีนะคะ ช่วงนี้อากาศมันร้อน พลังภายในมันอาจจะครุกรุ่นมันอาจจะร้อนมันอาจจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เออ พูดนิดพูดหน่อยนะคะ เตะไฟลุกอะไรอย่างนี้นะ ให้พิจารณาควบคุม ควบคุม ควบคุมพลังภายในให้ดีนะจ๊ะนะ ระวังเรื่องของการใจร้อนอารมณ์ร้อนนะจ๊ะ ส่วนอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมพ่อจ๋า ส่วนอย่างอื่นมีอะไรอีกไหมอ่า หลังจากนี้ไม่ว่าจะเจออะไรก็ดีนะคะ ให้คุณให้คุณมั่นใจว่าคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ คุณจะชนะและคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยสติปัญญากำลังนะ ด้วยพละกำลังของคุณเองนะจ๊ะ คุณผ่านมันไปได้นะคะ คุณผ่านมันไปได้นะ เออ ขอให้คุณตั้งสติ ขอให้คุณตั้งสตินะจ๊ะ หลังจากนี้ไม่มีอะไรครับทำคุณได้นะจ๊ะ นะ นอกจากตัวคุณเอง นอกจากสติตัวของ นอกจากสติคุณเองนะคะ นะ คุณสามารถผ่านได้ ดูสิ มือเยอะ มือแยะ อาวุธครบมือนะ คุณผ่านได้ทุกอย่างนะ แค่ขอมีสตินะคะ อย่าลืมนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิมีสติ ปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามา มันจะมีทางแก้ไขได้ เออ ใครเห็นคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูช่วยกดติดตามด้วย จะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่ สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ